สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
<laughs> วันนี้ก็เป็นวันหยุดของพี่โยนะจ๊ะนี่ พอดีพี่โยเนี่ยตอนที่แบบพี่โยไปเที่ยวหนองคายนะจ๊ะบ้านน้องสาวเชียวที่นี่ก็มี น้อง FC จากเกาหลีเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะ ให้แบบว่าจะให้พี่โยทำของแจกญาติพี่น้องนะจ๊ะก็จะทำแจกในเนื่องในวันปีใหม่นั่นแหละจ้ะแต่ว่าพี่โยไม่อยู่ก็เลยบอกน้องว่าเดี๋ยวงานเป็นเสาร์อาทิตย์ที่ว่าหลังจากพี่โยกลับมาจากหนองคายนะจ๊ะ อันนี้แมรี่ก็เลย ไปเก็บขี้เหล็กมานะจ๊ะจะมาแกงขี้เหล็ก แจกญาติพี่น้องแล้วก็ เดี๋ยวจะมีของหวานอีกอย่างนึงนะจ๊ะก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าของหวานแมรี่จะทำอะไรนะจ๊ะ
ไม่รู้จะเป็นเมนูอะไรยัง
<laughs> อันนี้แมรี่ไปตัดมาแต่เช้าพี่โยตื่นสายนะจ๊ะ <laughs> เลยไปถ่ายทำไม่ทันนะจ๊ะนี่ก็
เห็นเขานอนนะจ้ะก็เลยไม่อยากอะก็เลยไปเจ็บมันก็
ไม่ยอมปุ๊กไม่ยอมเรียกนี่จ้ะนี่ก็ บ่นแม่ไปนิดนึงนะจ๊ะนี่ไม่ยอมปุ๊กมา อันนี้จะแกงใส่อะไรเนาะแม่นี่
ลูกไก่ต้องเอาเนื้อไก่ลูกไก่หมูเขาแกงกันบ่อยพูดเหลวเอาเนื้อไก่จักที
นั่นดิ อาจจะเป็นพวกโครงไก่พวกอะไรอีกก็ได้เนาะ
เนื้อไก่ เอาเนื้อมาไอ้ตรงนั้นเลยลูกตรง
ใส่เนื้อได้ใส่โคน้ำจะอะไรมันมีกระดูกเกี่ยวอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ ใช่อันเดิมก็โฉบนั่นเนาะท่านแต่เนื้อก็อุยลุยไปเลย
อันนี้ก็ขอขอบคุณน้อง FC จากเกาหลีด้วยจ้ะนี่ <laughs> น้องก็ ให้มาทำของกินแจกญาติพี่น้องบ่อยๆนะจ๊ะก็ขอขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ
ยังแต่แค่เห็นไปเจ็บทีเล็กพอเราให้ฟังก็จักถวยเด้อจักถวยเด้ออยู่จ้ะ ถาม มาทางนี้เด้งเด้อว่ามาแจกทางนี้ได้ว่าจะมากัน มดหนูแหละว่านั่นอยู่ว่า
นี่ก็หลายด้วยจ้ะนี่น่าจะได้หมอใหญ่นึงนะจ๊ะนี่เห็นว่าอยู่นี่นะ
หลายอยู่จ้ะ
<laughs> แม่ก็ไปเก็บคนเดียวเลยนะจ๊ะไม่ยอมชวนเลยนี่ โอ้
แต่แงนตามืดครบแหละมันเหือเข้าตาไม่ใช่ว่าจะเป็นลมเป็นอะไรดอกจ้ะแต่ว่าเหือมันเข้าตา
งามเป็นว่าขี้เหล็กเนาะ วะ
เล็กงาม
อะไรคะคุณตาทีม อ้าว <laughs> พูดอย่างนี้ก็สวยนั่นเอง <laughs> เดี๋ยวรอนะ ดื่มไปชวนตาทิมไปเจ็บดาก็ไม่ได้ไป <laughs> ตรงบ้านลุงกอบนั่นเลย บ้านประพึ่งอะนะที่ประพึ่งเขาดูแลสวนในเขานั่นแหละ
วันนี้นาก็ จะชวนไปหามันเลียด้วยจ้ะนี่คอยดูว่าเกิดช่วยแมรี่เสร็จแล้วก็พี่โยอาจจะลองไปหามันเลียก็นาอีกนะจ๊ะ รอบที่แล้วที่ว่ามาซับตากแดดก่อนตอนพี่โยไปหนองคายแม่ก็ลอยขายไปแล้วนะจ๊ะ
แม่ร้อยขายละจ้ะ มันแห้งแล้วเนาะแม่ก็ร้อยขายเท่านั้นแล้วได้ 126 บาทจ้ะ
แล้วก็ไม่ยอมบอกลูกเลยนะเงียบจนลูกมาถามว่าอ้าวแล้วมันที่บัดตากไว้หายไปไหนเนาะแม่ปะ
ลืมบอกค่ะ
แม่ขายไปแล้วว่ะ
ใช่เงินหมดแล้วเนาะจากก็ลืมเท่านั้นแล้ว แม่คนขายแล้วเนาะแม่ก็ต้องใช้ด้วยกระตัง
เดี๋ยวก็ ยังมีกิจกรรมให้แม่ทำอีกด้วยจ้ะตำพริกอีกโอ้
<laughs>
ตอนนี้เดี๋ยวอะไรจ้ะก็มันช่วงวันหยุดพอดีนะจ๊ะพี่โยก็เลยถือโอกาสที่จะมาทำแบบว่า
เออมาเอา
ไอ้ของแจก ญาติๆกันนะจ๊ะนี่
<laughs> เดี๋ยวจะแจกตะทิมได้เด้อตะทิมเอ้ยเดี๋ยวฉันจะทำเก๋งไปแจกเด้อ จ้ะ
แล้วจะก็
จ้ะ
พี่โยขอขอบคุณ FC ทุกๆคนนั่นแหละจ้ะที่ว่าเป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ เราขอขอบคุณ FC ที่ว่าส่งของอะไรมาให้พี่โยได้นะจ๊ะก็
บ้านตะกอบก็ยังไม่มีจักคนเลยดอกตะทิมเอ้ย
บางคนก็อาจจะไม่อยากออก
แต่ว่า ตะกอบก็อยู่ด้วยว่าเห็นรถจอดอยู่
คลิปหรือว่าไม่อยากให้เอ่ยชื่อพี่โยก็เข้าใจนะจ๊ะแล้วก็ พี่โยขอบคุณทุกๆคนนั่นแหละจ้ะถึงว่าจะไม่ได้ส่งของส่งอะไรมาให้พี่โยก็ ดีใจแล้วก็ตื่นตันใจนะจ๊ะไม่ใช่ว่าพี่โยจะดีใจเฉพาะที่ว่าเขามีของมาให้เนาะคุณปัก
อืม
พี่โยดีใจทุกคนที่ว่า มาติดตามพี่โยแล้วก็ ส่งกำลังใจมาให้พี่โยนะพี่โยดีใจสุดๆเลยจ้ะ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดเลยนะจ๊ะในการที่มาติดตามพี่โยแล้วก็ให้กำลังใจพี่โยนะจ๊ะ
เดี๋ยวมาดูคลิปดูอะไรให้นี่ก็แม่ลี่ก็ดีใจแล้วจ้าถึงไม่มีของมีอะไรให้ก็ไม่เป็นไรดอกจ้ะก็ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะ
แต่พี่โยเกรงใจด้วยเลยจ้ะไม่ต้องนั่นอะไรนะจ๊ะก็
มาช่วยติดตาม โอ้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  บอกก็มี
ช่วงเศรษฐกิจแบบว่าอย่างนี้ด้วยนะจ๊ะหาเช้ากินค่ำกันไปนะจ๊ะ อย่างพี่โยนี่ก็ หารายได้เสริมพิเศษไปเรื่อยนะจ๊ะเสาร์อาทิตย์ รูดเซตนี่แมรี่ก็ต้องไปก่อไฟเตาถ่าน เคี่ยวอีกนะจ๊ะเคี่ยวให้มันจืดนะจ๊ะแล้วก็ไปเกง
เคียวอีกดิ บางทีจะเอาถ่านมาเคี่ยวตรงไหนเตาของเมืองมันใหญ่ดี
แล้ว ก็เดี๋ยวจะ
มัน หนังเคี่ยวตรงนี้เลย
ดูให้ ถ่ายทำให้ดูตอนแมรี่เกงได้นะจ๊ะ
อืม
โชว์ฝีมือหมอใหญ่อีกทีนะจ๊ะ หรือว่าจะเป็นน้องแนนก็ไม่รู้
คอยดูก่อนเดี๋ยวคอยดูใครจะสะดวกแล้วสะดวกแม่ก็จะแกงก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าน้องแน่นนั่นก็ให้เขาทำก็ได้ ก็จะแกงแบบเดียวกันนั่นเลยจ้ะ
มาเด้อจ้ามาช่วยพี่โยกับแมรี่
เป็นแกงพื้นบ้านกันเนาะจ้ะเนาะ
รูด ใบขี้เหล็กด้วยจ้ะนี่ จะแกงแบบบ้านพี่โยธรรมดาเนี่ยแล้วจ้ะนะแต่ว่าบ้านพี่โยจะใส่กะทิด้วยนะแม่เนาะถ้าบ้าน
ใส่ใส่ แล้วนี่กินกะทิกันติดไปแล้วเลยจ้ะ หน่อยคนนักใจแกงธรรมดาทำแบบแต่ก่อน
แกงก็มีมะพร้าวนะจะได้ไม่ต้องซื้อกะทิกล่อง
นั่นดิ เออมันเป็นอะไร
ถ้าใช้กะทิสดมันก็จึงจะแบบว่า
มันจะนั่นนะเนาะมัน
มันนัวกว่า
เอ๊ะเดี๋ยวไปดูบ้านมันยายเชื่อก็ได้ท่านนะยายเชื่ออาจจะมีนะ
ดูมะพร้าวนั่นก็เดี๋ยวมา
มะพร้าวนั่นดิ
ขูดให้ก็ได้ให้มานั่งขูด
นั่นดิ
แต่ว่ามันปอกแล้วก็ไปสีก็ได้
แต่ สีแหละมันดีมันไอ้นั่นน่ะเส้นมะพร้าวมันนิ่มมันขันออกได้เอ็งขูดแต่มันจะหนากว่า
ก็บ้านก็มีแบบว่า
มันขันกะทิไม่ค่อยออก
ที่สีมะพร้าวอะไรอยู่ด้วยจ้ะเดี๋ยวก็เอามาจากลูกสองลูกแล้วไปจ้างเขาสีอ่ะ
นั่นดิ
ไม่กี่บาทหรอกจ้ะ
จะได้ยาจะได้กระตังสื่อมากินได้
<laughs>
<laughs> เห็นว่ามีอยู่นะมะพร้าว
นี่พี่โยก็ สาแต่งหน้าสวยด้วยจ้ะหน้าจะชวนไปขุดมันนี่ <laughs> ใส่อะไรแต่งหน้าสวยเข้าป่ามันด้วยจ้ะ แต่ก็หน้า
อาจารย์
ไปดูจะได้เป็นส่วนก็ลองไปดูของตาหน่อยน่ะแล้วก่อนไกลๆนะ
ว่ามันเลี่ยหลายไหมนะ
เผื่อไปเจอเขาไถเขาจะได้เก็บ
ตอนแรกเวียว่าจะไปเป็นเพื่อน
อืม ก็ลองไปดูได้น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งก็คับเอามาไว้ได้ก็ได้จะเป็นไร
มันจะไปว่าส่งยองเอาเวียไป นี่มันไปลงกับ
มันไม่เดือแหละไปนั่ง เด็กหน่อยเนาะจะให้ไปนั่งเฝ้าอยู่จักยังไง
เรื่องของเรื่องเวียจะเอาอันนี้มันกวนนี่งาน
เออ
บอกไปให้ค่าจำอย่างเร็วไปไปไป
<laughs> ก็ไปด้วยก็จะเป็นไรแล้วเป็นนั่นเลย
พี่ใหญ่ก็ไม่ค่อยไม่ยอมห่วงดูแลน้องเลยพี่ใหญ่
ไปไหนเหรอเราเนี่ยวิน
เลยอยู่ในบ้านนั่นเลยแต่ว่าก็
โอ้ย เข็นไปเข็นมาก็เหนื่อยละ
ดูโทรศัพท์
ทำไมเราก็ไม่ได้ซ้อมให้นี่
โอ้ยมาจอดเฉยๆเว้ย
โอ้
เห็นกลับเลยเหรอ
ไปนู่นแหละลงไปทางนู้นน่ะทางน้องพวงนั่นแหละเขานั่นอยู่เขาต้มดีอยู่
อ่า และน้ำ
ต้ม เข็นขึ้นโมเนาะมันก็เหนื่อยแต่ดิ
อืม
อยากกินข้าวก็หมดอ่ะ
พี่ทอนไปไหนบ้านี่มันอยู่บ้านนี่
ไปซักแก้วเขาเหรอวะ
เผาตะทอง
โอ้โอ้แม่ได้ยินเสียงถามอยู่ว่าจะไปท่าแก้วแต่ก็ ตอนแรกก็ว่าจะไปแหละเลยว่าโอ้มีธุระจะทำก็เลยไม่ได้ไปแต่ก็ มีธุระก็เลยไปทำนั่น
นี่มี รู้จักอยากผู้ใหญ่ทางไหน <laughs> เอง
<laughs> รู้จักอยู่ดอกตาทองแกเคยเป็นคนก็บ้านเองนี่แหละ
เด็ก เด็กเด็กหน่อยไว้เนาะเองไม่รู้เหรอ
จ้ะก็นั่งดูกันไปเรื่อยๆนี่แหละจ้ะคุยสนุกสนานญาติพี่น้องด้วยผ่านไปผ่านมาก็คุยสนุกสนานนี่แหละจ้ะ
อ่า อะไรมันจู้จู้ด้วยอะไร ชนแก้ว
อืม อืมอืมอืม
กินข้าวเลย เออ
กินข้าวแล้วจะไปหามันนั่นดิ
โอ้พี่โยลืมไปว่ายังไม่ไปกินข้าวเลยจ้ะดิ <laughs> น่าจะชวนไปหามันแหละเดี๋ยวดูดขี้เล็กเสียก็จะกินข้าวนะจ๊ะจักเมรีได้ยินเสียงทำอะไรก้องแก้งก้องแก้งไป
ไม่ได้ทำตามแม่ล้างชาม
แล้วใครทอดปลาร้าล่ะ
โอ้ไม่รู้
มีคนทอดปลาร้าดิ
หนิงนี่คือใครโทษแม่ไม่รู้นะ
กินปลาร้ามาเลยฉันก็ว่าแม่ทอดเองว่าได้ยินว่าแม่ทอดปลาร้า
แม่ไม่ เออยังไม่ทำไงแม่ยังกะว่ายังจะลุกเดี๋ยวมาจะก่อยโทษทีเดียวเลย
ก็เลยคิดว่าแต่แม่ทอดปลาร้าเอาไว้เด้อจ้ะนี่ <laughs> แต่ว่าจักน้องหรือว่าน้องเคยทำก็ไม่รู้นะจ๊ะ จะได้กินทอดปลาร้านี่แหละ
<laughs> ได้กินปลาร้าแล้วว่ายังลุกยัง <laughs> กินหอมปลาร้านะ เตะตะมูก ปลาร้าปลาเจ้า
โอ้ ใหญ่น้อยๆเด้อจ้ะนี่
หลายอยู่นี่นะ
แต่เมื่ออยากจะได้แจกเข้าไปว่าให้ทั่วถึงนะจ๊ะ
ถ้า
ฉัน
ก็
ได้ทำวันอาทิตย์ก็บางทีเจ้าของขี้เหล็กเนี่ยเข้ามาก็จะได้
กินแล้ว หลานเขาก็เห็น เกิดก็คืออะไร
หายก็ได้ แต่เขาเคยมาทุกวันอาทิตย์นะแต่ไม่รู้จะมานะ
เขาไปทำงาน
เพราะว่าทำตอนนั้นก็ทำแบบรีบๆมันจะทำข้าวที่แล้วที่ว่าไปแจกไอ้ตอนนั้นทำแกงอะไรเนาะแม่เอง
ตอนนั้นเสียงอะไรเนาะ
ที่ว่าทำบัวลอยได้แล้วก็
นาเดก็บัวลอย
กับแกงอะไรอย่างหนึ่งลืมเลย
แต่มองไม่ต่างงานเลย
อันนั้นก็ทำแบบรีบๆมันก็เลยแบบว่าน่าจะมันจะมืดก่อนนะจ๊ะ แต่ว่าของน้องแนนก็วันนี้ก็เสร็จแล้วว่านี่ของน้องกบ ตัดหอด
แต่ได้สงสัยจะไปของปูนเองขนาดเองนั่งฟังได้
แล้วขอมันจะวันหนึ่งก็ได้
ในวันอาทิตย์ ปูนมันเหลือหกตัวแล้ว
ขอวันหนึ่งทำมันนี่ ดีนะจ๊ะนาแรงช่วงนี้ก็ยังมีขี้เหล็กให้ทุกที่ถ้านาแรงนี่จะหาขี้เหล็กยากเลยจ้ะนี่
แล้วบ้านเองเขามีไอ้ ตัวไอ้ในชงไอ้สิงคโปร์ไหม
กดเข้ามา
ถ้าเขามีก็ดีนะ
กด
เราก็ต้มนั่นก็ได้
ดีนะมีของแก่เพชรอย่าเพิ่งไปได้ฉันกินมากเลย
หาอะไรเก็บเก็บ
เดี๋ยวมะพร้าวอ่อนอยากได้มะพร้าวอ่อนมาใส่พวกของหวานมันอร่อย
เพิ่งไปนาน
สองลูกนี่ก็พอ แต่จะสี่ขูดเอง <laughs> พังเลย
<laughs> มีก็ยังนั่นอยู่แม่เอาไอ้นั่นตีแล้วตะปูขูดได้อยู่ ต้มเลย เจ๊กบได้กินข้าววันนี้
เกินจับใจ
หืม
เกินจับจับใจ
แกงอะไรจ้ะ
จับใจ
ตับไก่
จับ
ตับไก่
จ้ะ
อ้าว
บอกก็คือว่าให้
ตับนี่
จับ
โอ้
ครับไก่ย่างเลย
นี่เขาย่างไก่ขายหรือว่าตับไก่เขาย่าง
คือเกินมันจะหลายถุง
โอ้
สายเรื่อง
แล้วแกจะกินได้นี่ไหนว่ากินเผ็ดไม่ได้
ไม่เพื่อจับอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวไปหาตังยัง
อันคลิปน้องแก้มเต้นพี่โยก็เสียดายเสียดายด้วยจ้ะนะโอ้ถ้าได้ยินเสียงเพลงก็จะ
อืม
รู้ว่าสนุกเลยแหละจ้ะ
สนุกมีแต่เพลงสนุกเลยแมรี่ก็กินจะอดใจไม่ไหวเลยจ้ะบัดจะออกไปแล้วแต่โอ้ยถ้าลงไม่เห็นก็ พวก เจ้านายเขาอายเขานั่งทั้งนั้นแล้วก็จะ
มีคนใหญ่ๆมานะจ๊ะแม่ก็เลยรู้สึกเกรงใจเขาอยู่นะจ๊ะเลยไม่กล้าไปเต้นนะจ๊ะ
แต่คนเขาร้อยเต้นเขาก็มีเขาเต้นตั้งข้างๆก็ไม่ว่าดอกแต่ว่าตัวเองก็
เต้นกันได้จ้ะเขาไม่ได้ว่าห่วงให้เขาก็ชอบเลยจ้ะสนุกสนานแต่ว่า ให้เกียรติเข้าไปนอกจากว่า เขาสามารถ
<laughs>
เปิดงานเปิดอะไรนะจ๊ะ
เขาก็ไม่ได้หวงดอกจากคนใหญ่คนอายใจลำอยู่แต่ว่าก็เชิง อายเขาได้เลยจะหลายคน เด็กหน่อยก็ดูเด็กหน่อยไปก็หัวเราะไปบางคนก็ยืน เฉยเพลงเขามันกันก็ดื้อมองแต่หมูกันเต้น
วันนี้จักน้องแก้มไปเที่ยวไหนเนาะนี่จัก หาพาไปเที่ยวไหนดอก
<laughs> ไม่ใช่พอเที่ยวเสร็จเขาก็จะมาส่งนี่มัน
พอดีอาทางบ้านญาติจะมาหลักไปเที่ยววันเด็กนะจ๊ะไปทั้งสองคนเลยจ้ะน้องแก้มน้องตุนกาจ้ะ
เอาจะ ระหว่างก็ยังมีเหรอ
น้องแนนก็ยังไปตัดอ้อยเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะ
ที่มีใช้เหงา
เดี๋ยวเขาก็เอาไอ้ผักกับผักโยงมานั่งกิน
เออ
ปลาเนี่ยก็ไม่ได้ทอดไว้ด้วยเนาะพวกปลาที่
เออข้างหลังมัน
FC ให้มา
ปลาเค็มไป แม่ด่วนไปหนุนลากก็เลยยังไม่ทำ
กินน้ำพริกผักอันหนึ่งก็ได้ผักสดน้ำพริกหมูน่าจะเหลือ
ข้าว
ไม่เหลือเลย
<laughs>
เดี๋ยวจะไป บ้านนั่งหนึ่งลูกชายที่ชานไป
อะไรจ้ะใครอยู่ไกลๆก็รอมากินแกงขี้เหล็กกับ ของหวานด้วยจ้ะนี่ แล้วค่อยดูว่าจะ หาวัตถุดิบเซ็ตตอนไหนน่าจะถามวันนี้เซ็ตขามไลฟ์ก็น่าจะทำเป็นพรุ่งนี้นะจ๊ะเพราะว่าวันนี้ก็ต้องเตรียมหลายอย่างอยู่จ้ะไหนจะ มันต้องมี น้ำใบยะนางไหมแม่ ต้องใส่นั่น
มีต้องใส่
แล้วก็ต้องไปหาใบยะนางพวกอะไรมาไว้ตำกับแป้งอีกนะจ๊ะ
แกงขี้เหล็กต้องใส่ ไม่ค่อยตัดมันก็ไม่นี่มันก็ยังขนาดนี้มันไม่ค่อยลาดมากนะนี่
ไม่ค่อยมีงานเลยไม่ค่อยมีคนมาตัด
นั่นดีคนที่มันเลยโยดกับเชิงนั่นดิ
ถ้าช่วงไหนงานเยอะๆนี่ตัดบ่อยๆนี่ยอดออกอย่างดีเลยจากขี้เหล็กนี่ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็จะผ่านไปไวไวนี่ก็จะครึ่งเดือนเลย
อาแต่เก่า โอ้
เหมือนปีใหม่มาปั๊บแป๊บจะครึ่งเดือนเลยล่ะ
เนี่ย
อันนี้ก็เป็น
อยู่บ้านอาทิ้งเลยเนี่ย
กระท่อมตาเด็กสมบูรณ์ด้วยจ้ะนี่
<laughs>
FC ใหม่ๆอาจจะยังไม่เคยเห็นนะจ๊ะนี่
กูก็คือให้บ้านอาทิ้งมาเพื่อกลับปากก็ โอ้เนี่ย ถึงแบบ
พวกแม่ค้าก็อยากให้แต่อยู่ทลานี่แหละจ้ะเพราะว่าอยากให้ตังของมากิน
ครับ
อยากให้อยู่เมดวันว่ะต้องบอก
ถ้าน้องเน่เนี่ยมีตัดอ่อยก็มาหมดวัน
<laughs> ตังของกินกันจ้ะ พวกแม่ค้าก็ติดใจเลยดิถ้าได้ตังก็ตังกันหมดทุกคนนะจ้ะ
โอ้นี่ เจ็บเลยจ้ะนี่ เอาเลยจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็ เหลืออยู่แค่นี้จ้ะ <laughs> นั่งทำกันไปเรื่อยๆจ้ะก็ฝาก FC คอยติดตามดูนะจ๊ะวิธีการแกงขี้เหล็กบ้านพี่โยนะจ๊ะว่าจะทำยังไงนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีเมนูของหวานอีกอย่างนึงนะจ๊ะที่ว่าจะทำไปแจกญาติพี่น้องกันนี่เลยจ้ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณน้อง FC จากเกาหลีมากๆเลยด้วยจ้าที่ว่าให้แมรี่กับพี่โยเป็นสะพานบุญในการนำของไปแจกเพื่อให้เป็น บุญในครั้งนี้นะจ๊ะ พี่โยขอขอบพระคุณมากๆเลยจ้า พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า